ประมวลภาพกิจกรรม ประจำเดือนมกราคม 2566 4 มกราคม 2566 นางสาววราภรณ์ พรหมสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียง เป็นประธานในการเปิดโครงการ อบต.เวียงสะอาด 3R ประชารัฐ ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง โดยมีกิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่คณะกรรมการหมู่บ้านจำนวน 20 หมู่บ้าน เพื่อให้มีความรู้ในการบริหารจัดการขยะในพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง 6 มกราคม 2566 ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์ สุภกิจโกศล นายอำเภอฝาง ได้เป็นประธานพิธีเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเวียง ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนางสาววราภรณ์ พรหมสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียง เป็นผู้กล่าวเปิดรายงาน ณ อาคารธรรมาภิบาล องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง โครงการจัดนิทรรศการ งานฤดูหนาวและของดีอำเภอฝาง ประจำปี 2566 ในงานฤดูหนาวและงานโอท็อปของดีเมืองฝาง ระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 มกราคม 2566 ณ สนามกีฬาอำเภอฝาง ชมกิจกรรมสาธิตการตีเหล็กของวิสาหกิจชุมชนช่างตีเหล็กตำบลเวียง กิจกรรมสาธิตงานหัตถกรรม กลุ่มกระเป๋าผ้าบ้านห้วยเฮียน แปลงนาสาธิตวิถีชีวิตชาวนาตำบลเวียงตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์หมู่บ้านตำบลเวียง นิทรรศการความรู้เศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาเศรษฐกิจแนวใหม่ BCG โมเดล อบต.เวียง ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 มกราคม 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ได้มีการประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อจัดทำโครงการทบทวนแผนพัฒนาท้องถิ่น และติดตามประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนางสาววราภรณ์ พรหมสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเวียง เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้ากองงาน พนักงานเจ้าหน้าที่ สมาชิกสภาอบต. ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน เข้าร่วมการประชุมประชาคม เพื่อทบทวนแผนพัฒนาท้องถิ่นและติดตามประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นต่อไป 14 มกราคม 2566 นางสาววราภรณ์ พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียง เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติอบต.เวียง ณ อาคารธรรมาภิบาล โดยมีนายอัศวิน พุทธิไพรสกุล ประธานสภาอบต.เวียง เป็นผู้อ่านสารวันเด็กแห่งชาติของนายกรัฐมนตรี และได้จัดกิจกรรมให้เด็กและเยาวชน ได้แสดงความสามารถบนเวที มีกิจกรรมนันทนาการต่างๆ โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กๆ โดยคำขวัญวันเด็กในปีนี้คือ รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ความดี 18 มกราคม 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ได้จัดการประชุมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและผู้พิการองค์การบริหารส่วนตำบลเวียง เพื่อรายงานสถานการณ์ด้านการเงินของศูนย์ ในปีงบประมาณ 2566 และได้คัดเลือกตัวแทนเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ LTC ณ ห้องประชุมสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง อบต.เวียง โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ส่งมอบป้ายประชาสัมพันธ์ เชิญชวนประชาชนจัดการขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกในครัวเรือน ให้แก่ผู้นำชุมชนในหมู่บ้านตำบลเวียง เพื่อใช้สำหรับติดประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านของตน ตามโครงการอบต.เวียงสะอาด 3R ประชารัฐ ประจำปี 2566 31 มกราคม 2566 งานส่งเสริมการเกษตรสำนักปลัดอบต.เวียง ได้จัดโครงการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ลดหมอกควัน ประจำปี 2566 โดยมีนางสาววราพร พรหมสุวรรณ นายกอบต.เวียงเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ และมีเยาวชนจากโรงเรียนบ้านโป่งถืบ โรงเรียนบ้านสันทรายคองน้อย และโรงเรียนบ้านห้วยเฮียน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนในตำบลเวียง มีความรู้ความเข้าใจในการผลิตปุ๋ย เพื่อลดปัญหาหมอกควัน และใช้เศษกิ่งไม้ใบไม้ เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง เพื่อลดต้นทุนการผลิตทางการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการประกวดออกร้านนิทรรศการ มนต์เสน่ห์ฝางด้วยเศรษฐกิจพอเพียง สู่ BCG โมเดล เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในงานฤดูหนาวและงานโอท็อปของดีเมืองฝาง ประจำปี พ.ศ. 2566 ท่านสามารถติดตามข่าวสารของทางอบต.เวียงได้ทางเว็บไซต์ www.wiang.go.th หรือทาง Facebook Page องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 053 382 670 ตำบลเวียง ตำบลแห่งความสุข และความมั่นคงในชีวิต